Five, four, three, two, one.
สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับครูแป้ง ครูแป้งชื่อนางสาวธมลวรรณ ไทยภักดี ตำแหน่งพนักงานราชการโรงเรียนพิจิตรปัญญานุกูลนะคะ วันนี้ครูแป้งจะมานำเสนอสื่อเรื่องตัวเลข1ถึง10ในการเรียนของระดับชั้นอนุบาล2นะคะ เรามานับเลขกันเถอะ เดี๋ยวเด็กๆเรามานับตามครูแป้งนะคะ เริ่มตั้งแต่เลขแรก เลข1อ่ะเด็กๆพูดพร้อมกันนะคะ1ต่อไปเลข2นะคะ2เก่งมากค่ะ ต่อไปเลข3ต่อไปเลข4เลข5เลข6เลข7เลข8เลข9เลขสุดท้ายเลยล่ะคะเด็กๆเลข10เก่งมากค่ะ เดี๋ยววันนี้ครูแป้งจะมีเกม ให้เด็กๆมานับเลขกันนะคะ โดยที่ครูแป้งจะให้เด็กๆออกมาติด นะคะ จะมีรูปวงกลมตามจำนวนตัวเลขนะคะ ให้เด็กๆได้ติดกัน แล้วทายซิเด็กๆจะติดถูกไหมคะ เดี๋ยวเรามาดูนะคะ หลังจากเราเรียนเรื่องนับเลขกันไปนะคะ เดี๋ยวก่อนนะคะ เดี๋ยวครูแป้งแจกตัวนี้ก่อน พร้อมไหมคะเด็กๆพร้อมแล้วเก่งมากค่ะ เดี๋ยวเรามาเริ่มเลยนะคะครูแป้งจะให้เด็กๆเริ่มแต่เลข1นะคะ เลข1เราจะติด รูปวงกลมกี่รูปคะอ้าวเด็กๆตอบได้ไหมคะว่าเราจะติดเลข1ด้วยรูปวงกลมกี่รูปคะ เก่งมากค่ะน้องเบส1รูปเดี๋ยวเราจะติดกันนะคะเก่งมากต่อไป เลข2นะคะ เดี๋ยวเราจะมาติดวงกลมเลข2กันนะคะ อันนี้มีกี่วงคะ2วงเดี๋ยวมาดูนะคะ อันนี้3วงใช่ไหมคะ ไม่ใช่นะคะเด็กๆ เราจะมาติดแค่เลข2คือ2วงตัวนี้นะคะ เดี๋ยวเราติดเลย เก่งมากค่ะ ต่อไปเลข3เลข3เราก็จะติดวงกลม3อันคือตัวนี้นะคะ เด็กๆ นับดูนะคะ เด็กๆลองนับดูว่า มีกี่วง1 2 3ถูกต้องไหมคะ ถูกต้องเก่งมากค่ะ เราก็จะติดเลข3ลงไปนะคะ ต่อไป เลข4อันนี้ใช่4ไหมคะลูกมีวงกลม4อันไหมคะ อ้าวเก่งอีกแล้วค่ะตบมือให้ตัวเองหน่อย เก่งมากนะคะ4ถูกต้อง ต่อไป เลข5เดี๋ยวเรามาดูเลข5นะคะ ดูซิเด็กๆจะติดถูกไหมเลข5อันนี้ใช่ไหมคะเด็กๆโอ้ยเด็กๆลองนับซิใช่5ไหมคะโอ้ยไม่ใช่แน่เลยนะ1 2 3 4 5 6 7 8 9โอ้ยไม่ใช่นะคะเด็กๆครูแป้งต้องการแค่5วงนะคะอ้าวมาดูกันอันไหนเอ่ยอันนี้ไงใช่ไหมคะเด็กๆอ้าวใช่ค่ะถูกต้องนะคะ5นะคะติดไป ไหน ลองมาสิคะฝั่งนี้บ้างต่อไปเลข6เลข6ไหนเรามาดูซิวงไหนมี6เด็กๆลองมานับพร้อมกันนะคะอันนี้ใช่ไหมคะลองนับ1 2 3 4 5 6 7 8 9 10มี10วงใช่ไหมคะเอาไม่ใช่อะค่ะเด็กๆเลข6เราก็ต้องแปะ6เนี่ยเรามาหา6กันนะ เรามาหาแล้วอันนี้ใช่6ไหมคะ1 2 3แล้วก็4 5 6เอ้า6วงถูกต้องค่ะเด็กๆเดี๋ยวเรามาติดกันเนาะ6วงก็ติดที่เลข6นะคะเด็กๆจะไปติดเลขจะไปติดวงกลมทั้ง6วงตรงเลข7ได้ไหมคะไม่ได้นะคะเด็กๆต้องติดที่เลข6เราติดไปที่เลข6ต่อไปเลข7นะคะเดี๋ยวเรามาดูวงกลมเลข7กัน นี่ไงถูกต้องค่ะเด็กๆเก่งมากเลยอันนี้เลข7นะคะเดี๋ยวเรามาติดตรงที่เลข7นะคะ เก่งมากโอ้ยดินสอเราได้กี่แท่งแล้วคะเนี่ยนับ1 2 3 4 5 6 7เหลืออีกกี่แท่งคะเหลืออีก1 2 3เหลืออีก3แท่งนะคะเด็กๆเรามาเริ่มเลข8เลข8นะคะอ้าวถูกต้องค่ะนี่คือเลข8นะคะเก่งมากลูกเราก็จะติดไปที่เลข8นะคะ ต่อไปอีก2ตัวเลข เลข9ใช่ไหมคะเด็กๆเลข9เราก็มาดูอันนี้ใช่ไหม อันนี้มี10วงไม่ใช่นะคะอันนี้มี9วงอ้าว9ถูกต้องค่ะเราติดไปที่เลข9นะคะ เก่งมากอ้าวไม่ใช่ติดผิดด้านนะคะเดี๋ยวครูแป้งติดใหม่ให้อีกทีนะคะถูกต้องแล้วนะคะต่อไปสุดท้ายเลข10นะคะเดี๋ยวเราจะมานับวงกลมสุดท้ายเลข10กันนะคะเหลืออันสุดท้ายก็ต้องติดไปที่เลข10นะคะ เก่งมากเลยค่ะเด็กๆตบมือให้ตัวเองหน่อย เก่งมากค่ะ เราจะมานับพร้อมกันอีกทีนะคะ เริ่ม 1 2 3 4 5 6 7 8 9 และ 10 เก่งมากค่ะเด็กๆ เดี๋ยววันนี้ ครูแป้งก็ต้องปรบมือให้เด็กๆทีเนาะ แล้ววันนี้ครูแป้งขอลาไปก่อนนะคะเด็กๆ พบกันใหม่โอกาสหน้า สวัสดีค่ะ